ชะตาลิขิตหรือฟ้าคิดไว้ เจือง มาย หลั่น มหาเศรษฐีเจ้าแม่อสังหาเวียดนามสู่แท่นประหาร ในหน้าประวัติศาสตร์ของเวียดนามนะครับไม่มีคดีฉ้อโกงใดที่สร้างความสะเทือนใจและกระหึ่มไปทั่วระดับภูมิภาคอาเซียน เท่ากับกรณีของเจือง มาย หลั่น มหาเศรษฐีด้านอสังหาริมทรัพย์ ผู้ทรงอิทธิพลแห่งนครโฮจิมินห์ เธอผู้เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของความประสบความสำเร็จ กลับถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกงเงินจากธนาคารไซ่ง่อน คอมเมอร์เชียลแบงก์หรือ SCB จนกลายเป็นคดีฉ้อโกงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเวียดนาม เจือง มาย หลั่นเริ่มต้นธุรกิจจากการเป็นแม่ค้าเครื่องสำอางในช่วงเศรษฐกิจเปิดประเทศ ปี 1986 ก่อนก้าวสู่วงการอสังหาริมทรัพย์ในยุค 1990 เธอได้ก่อตั้งบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขึ้นมา แล้วค่อยๆ สร้างอาณาจักรธุรกิจจนแข็งแกร่ง ควบคุมกิจการโรงแรม ร้านอาหาร และโครงการพัฒนาที่ดิน จนกระทั่งในปี 2011 ครับ เธอได้ใช้อำนาจเงียบซื้อหุ้นในธนาคารขนาดเล็กจำนวน 3 แห่ง ที่กำลังมีปัญหาด้านการเงิน และผลักดันการควบรวมกิจการจนกลายเป็น SCB ธนาคารขนาดใหญ่ที่กลายเป็นเครื่องมือหลักในการยักยอกเงินมหาศาลในครั้งนี้ แม้กฎหมายของเวียดนามกำหนดให้ผู้ถือหุ้นรายใดที่ถือครองหุ้นธนาคารได้ไม่เกิน 5% แต่เจือง มาย หลั่นกลับใช้บริษัทกระดาษเปล่า หรือบริษัทที่ไม่มีตัวตน และนอมินีจำนวนมากเข้ามาถือหุ้นแทนเธอ จนรวมได้มากกว่า 91% จากนั้นเธอได้แต่งตั้งบุคคลใกล้ชิดเข้ามาดำรงตำแหน่งบริหารของธนาคาร สั่งอนุมัติเงินกู้ในบริษัทนะครับในเครือของตัวเองโดยไม่มีการค้ำประกันหรือประเมินมูลค่าทรัพย์สิน ยอดเงินที่เธอยักยอกนะครับคิดเป็น 93% ของยอดสินเชื่อทั้งหมดของธนาคาร SCB จนในปี 2022 ครับ ความจริงที่ปกปิดมานานกว่า 11 ปีได้เปิดเผยขึ้นมา รัฐบาลเวียดนามจับกุมเจือง มาย หลั่น พร้อมข้อหาฉ้อโกงและยักยอกเงินกว่า 12,530 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลกระทบต่อระบบการเงินของประเทศอย่างรุนแรง ธนาคารกลางของเวียดนามต้องเข้ามาควบคุม SCB และอัดฉีดเงินช่วยเหลือกว่า 23,720 ล้านดอลลาร์เพื่อรักษาเสถียรภาพ การพิจารณาคดีในเดือนเมษายน 2024 ครับ ศาลโฮจิมินห์ได้ตัดสินประหารชีวิตเจือง มาย หลั่น พร้อมลงโทษผู้เกี่ยวข้องกว่า 80 ราย และปมปัญหาไม่จบเพียงเท่านั้น ล่าสุดเธอถูกตั้งข้อหาเพิ่มในคดีฟอกเงินและยังมีการตรวจสอบธุรกรรมที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มงวด คดีนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความเด็ดขาดของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม ในการปราบปรามการทุจริตอย่างจริงจัง แต่ยังมีบทเรียนสำคัญว่าเมื่อความโลภนำหน้าจริยธรรมย่อมถอยหลังครับ
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วยสวรรณาจาระเน่เคลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ